ทุกคนค่ะวันนี้เราจะมาชงกาแฟให้คุณแม่กันค่ะ
แม่ก็ชงเองเป็นนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อยากทำให้คุณแม่เหรอคะ
ค่ะ
หอมไหมเนี่ย
หอมมากเลย
หอมมากเลยเหรอคะ แม่บอกว่าเวลาพูดให้พูดเสียงดังฟังชัดไงคะหอมไหมคะ
หอมมากเลยค่ะ
หอมกาแฟหรือหอมคุณแม่
หอมคุณแม่ค่ะ
กาแฟคุณแม่ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะ
ช่วยเรื่อง ผม
ความผอม
ช่วยเรื่องขาผอมค่ะ
คนดีๆคนดีๆ ว้าว กาแฟคุณแม่ชื่อว่าอะไรนะ
พาราชิตา
เอสชัวร์คอฟฟี่
เอชคอฟฟี่
ว้าวน้องกินไหม
กินค่ะ
กินไม่ได้
แต่เด็กจะกินไม่ได้
เธอคนดีๆคนดีๆเออ โอ้ยคุณไปเต้นโชว์หนึ่งเพลงได้ไหมคะ
เอ๊ะ
พอแล้วจะกินแล้วเนี่ย ไอ้ คนอยู่ได้ อาโชว์นี่เลยเอสชัวร์คอฟฟี่นะคะเป็นกาแฟที่ช่วยลดไขมันในช่องท้องโดยตรงเลยนะเราขายมาเนี่ยโอ้โหเกินครึ่งล้านกล่องไปแล้วนะคะทุกคนค่ะรีวิวคือแน่นมากๆเลยค่ะว่าพอทานกาแฟเอสชัวร์คอฟฟี่